รักหรือเปล่า
พวกมันเก็บเงินกันวันละแสนมีโอกาสได้อยู่นะ รอบหน้ามีโอกาสได้เยอะอยู่ผมว่า ผมไม่รู้เลยว่าโอเคแม่งเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะ
เกือบจะรอดดิโดนเสียโจดิ
โอ้แดงใช้ตีหอยอย่างนี้แหละ
ไม่รู้ว่าโอเคไปเอามาจากไหนเยอะแยะวะ
ไอ้โหลเคสล่อกูเนี่ยเหลืออีก10 กว่านาทีนะ
เอามันหน้าคงดิ เขาเด็กเขาหน้ากังหันนะเป็นอะไร
ชิวจัดเลยนะนีออนนะกูเหินอย่างเดียวอ่ะ ไกลไอ้เหี้ยรถโคตรขี้โกงอ่ะกูบอกเลย
อันนั้นรถพวกมันมันอ่ะรถประมูลพวกมันใช่ไหมน่ะ มองไม่เห็นนะเฮียโง่ไอ้เฮีย
ที่ตกรถเต้
ตัดไปคนต่อไป
ไอ้ไหนล่ะมันต้องพูดว่าครับเทลตัวเดียวไปเอ็มคนต่อไป
กระสุนเรือ38 เมตรนะพี่น่าได้ไฟท้าย
เอ้ยแล้วเป็นเฮียอะไรมันเปิดไม่ได้มันเลยยัดแม่
ไม่บอกไงถ้าผมจะลงมาเล่นตรงกลางไงถ้าหมด
แต่ของคอเยอะจริงนะของรถ
รอกูเจอ
ก่อนนาโนเป็นว่าเล่นเลย
รอกูเจอญาติมันกูเจอญาติมันกูเจอญาติมัน
ไอ้เต้มึงเห็นว่าที่มันวิ่งหนีกูอยู่โรงพยาบาลไหนยังแม่งใส่ก่อนนาโนวิ่งหนีเฉยกูจะหลุด
5 ตัวที่มันมากดไป2 ตัวแล้ว2 ตัว
พี่ตีไหนพี่ตี
พี่ตีไหน
พี่ลำโบเนี่ยพวกใครอ่ะ
เฮ้ยพี่โทมัสลูกสีเรายุบไปแล้วนี่อ่ะ
เดี๋ยวรอให้ไอ้ครอบครัวมันตีกัน2แก๊งตอนนึง
ไอ้โทยะเดี๋ยวตามเก็บด้วยนะ
ไอ้โทยะกับไอ้แก๊งครอบครัวนี่ไงสีแดง
พี่ต้องเก็บตังค์ส่วนตัวสัก100M ถึง 2M ผมให้ C4 ปั๊มไอ้นี่อยู่ครับ
ไม่เปายุบทิ้งไหมน้อง
ผมให้ C4 มันหานู่นนี่นั่นอยู่ครับ
ไอ้เปามือเปิดไมค์
sorry
ให้ C4 มันทำบอลเดี๋ยวหาให้มันปล่อยรถปล่อยเช่ารถ
หน้าแถวหน้าคุกได้มั้ย
มึงอย่าพูดจุดปล่อย มันกลัวนะ
แต่กูโกอยู่ทำไม
เอ้ยอย่าพูดไป
ก็รู้
มึงจะเอาเปล่า
เฮ้ยกลัวไงดีวะกูจะไปเล่นหน้าคุกหรือว่ากูจะไปเล่นไร
ไม่มึงจะเอาไหมมึงจะเอามันไหมเนี่ย
พี่เทล
ไม่เนาะ
กูจะขับไปตรงไอ้นี่นะไอ้อะไรนะไอ้สุสานช่างนมอ่ะ
ไปเลย
มาผมสวนไปจากอันนี้
พี่จะล่อมันมาใช่ไหมพี่ตี
ใช่ใช่กำลังล่อไป
ไปดิสุสานช่างนมเต้
มาให้ข้างหลังไอ้บาเลอร์ข้างหลังบาเลอร์ให้สวนกบเขียวไปอ่ะ
สุสานช่างนมคือตรงไหนวะพี่
ข้างหลังหลังเลเบลหลังเลเบล
ทางไปข้างหน้า
มันมาละ มายัง
เลยขับตรงมาเลยขึ้นหลังเขาอ่ะ อยู่หน้าเขาขับขึ้นเลย
ไอ้รถสีเทาๆนะ
รู้เรื่องเลย
มันเห็นรถพวกเราน่าจะผวาดิ
สารละ
ไอ้เหี้ยมันหลุดออกไปนึงนะรอแป๊บ
ถึงแล้วพี่
เปิดโบตะโกนมาหน่อยพี่
กูอยู่นี่
ไปมันตามมามันตามมาแล้ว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 
โอเคพี่ขับเลนปกติหรือเลนอะไร
กูจะขับไปบนจากทางเขา
ไอ้นี่กูเห็นอาวันกูเห็นอาวัน อันนี้มันนี่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันยังไม่ตามกูมาเลยว่ะแป๊บนึงนะ
อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะจอตรง
พี่ตีอาวันอยู่นะพี่ตรงสะพานเหล็กอ่ะ
เอาไอ้การมานั่งถือศพให้ผมได้ป่ะเอาไอ้การมานั่งถือศพให้ผมได้ป่ะพี่ปอ
ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
หน้าไก่เราไก่เราไก่
สะพานเหล็กกันเนี่ยพี่กลุ่มเรา
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
สะพานเหล็กอยู่ตรงไหนวะพี่
สะพานเหล็ก
สะพานเหล็กขายทหารอ่ะ
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปน่ะมันน่ะไปน่ะ
โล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 
ตรงไหนพี่
ใต้ไอ้กำลังเหินขึ้นไป
ใครไล่
เลยตอนรอตาย
พวกเราอยู่ก่อนตรงสะพานเหล็กพี่
เขาล่วงแล้วเขาโดนชน
อยู่หลังสุสานชักนมอ่ะวันนี้
ปล่อยตลอด
เอาดิเฮ้ยเฮียมันแตกอย่างหนึ่งแล้ว เฮ้ยใต้สะพานใต้สะพาน
มันได้ยินเสียงปืนป่ะ
เนี่ย
พี่โฟไล่
ขึ้นมาบนสะพานแล้วอยู่ตรงสุสานเลยอยู่ตรงสุสานเลยอยู่ตรงสุสานเลย เอาดิเอาดิเอาดิ
ตรงรถตรงรถตรงกบตรงกบ
ตรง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 
กดให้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 
ช่วยพี่ตีไปนะปอตรงนี้
รอวันที่ฉันจะเป็นฉันโง่ โง่ที่สุด เอาดิเอาดิเอาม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 าดิตรงสุสานตรงสุสานสองตัว
ได้สอง
แตก
โง่ที่สุด
มันแตกแล้วคนนึงนะกรอบผู้หญิงนะแทงเลยแทงเลย ไล่แทงเอ้ยเพิ่งยิงเดี๋ยวโห
ก่อนนะพี่ตีตำรวจมาพี่ตีข้างหลัง
ไปอะไรละ
คนนึงอย่าลงรถหมดดี
วู้ฮู้
ลงมาหมดเลย
วู้ฮู้
ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เพื่อนแม่งชนเลย
มันมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
ตบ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 
มันชนมันชน
ปืนนอกปืนนอกหน่อยปืนนอกหน่อย
หมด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 
มาบนรถใหญ่มันเนี่ยใหญ่มันมา
ใหญ่น่าจะมานะ
มันมาสุสานจังนม
มา
เยอะมาเยอะ
บอกกู
ปืนนอกมาก่อนนะ
เอาเพื่อนเราปะเพื่อนเราเนาะ
เฮ้ยอีกคันนึงไม่ใช่นะคอสมันนะ
เฮ้ยพี่โบไอ้
ไป
หลังสุสานเฮ้ยมันไปแล้วนะมันไปแล้วเยอะเลย ไม่น่าร้อนว่ะเดี๋ยว
ใครขับนีออนวะ
เก้ใครวะ
น้องกลัวอะไรสัตว์
เอาได้นะ
เอาได้
มาดิมาดิสุสาน
เฮ้ยเล่นปืนบนรถเยอะๆเล่นปืน
ไปล่ำมาหน่อยหัวฟ้า
เล่นเหมือนเดิมไปใหญ่
อีดีบางอีพีดีบางอีพีดี
อีโวมึงเห็นไหมอีโวมันยิงฟรีอีโวตกอีโวตกอีโวตก
เฮ้ยล็อกรถด้วยนะล็อกรถด้วยนะอย่าตก
เล่นเหมือนเดิมมันลงเยอะมันลงไปเยอะเล่นเหมือนเดิมฟัง
เอาดิปืนรอบๆดิไป
เพื่อนตายบนหลังคามึงเห็นไหมเพื่อนตายบนหลังคาเอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมึงจับที่แป้หน่อยจับที่แป้หน่อย
ไอ้มีนาโนตายสวย
ชนอยู่
เฮ้ย
ผู้หญิงมาซ่อนนี่ผู้หญิงนาโนมาซ่อนนี่
มาชุบเพื่อนตรงตู้ไฟหน่อยดิ
ลงผู้มาชนผู้ชน
ฟังครับหนึ่งครับหนึ่ง
ไม่คนไปดำคนไปดำคนไปดำจับปืนหน่อยจับปืนหน่อยปืนนอกจับปืนหน่อยคนไปดำ
เล่นพี่เดพี่เดเล่น
จะวางอีพี
จับปืนหน่อย
จะวางอีพีหลบ
และปืนวงนอกหน่อยมีปืนวงนอกอยู่นะบนเขาอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลไฟเป็นไงบ้างไฟเป็นไงบ้าง
ตีแล้วดึงมาทางกว้าง
รถชมพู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 
ดึงมาร้านโล่งหน่อยดิ
ดึงมาตรงลานโล่งข้างๆเลยตอนกูเห็นปะ
กูออกซ่อมนะกูออกซ่อมนะ
มา
พี่มาพี่ไม่ต้องมาพี่ติดตำรวจมา
พี่เนเวอร์พี่เนเวอร์พี่เนเวอร์ร้านโล่งเขาเนี่ยเฮ้ยเฟอร์ใครเฟอร์ขาวมาบนเขาตรงนี้ดิใกล้ๆ
กูแต่กูเด้งกลับมาคุกแล้ว
กูอยู่บนรถอะยิงหน่อยบนรถอะ
เฮ้ยเอ้ยมึงกลางอาคีครบชั่วโมงยังวะ
ไม่ได้กลางเลย
กลางนี้กูจะเล่นกูจะเข้าไปเล่น กลางอาคีหน่อยกลางอาคีแม่งเลยน้อง
ฟังกู
บอสมันจับพี่ตีอยู่
มึงเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
ตีแล้วดึงมาดิ
ไม่
ไม่มีใคร
ตีแล้วดึงไปตรงเดหน่อยด้านหลังอ่ะด้านหลัง
มึงตีแล้วมึงทิ้งในไฟไม่ไหวนะ
เฮ้ยปืนวงนอกมันยังอยู่นะมึงเห็นไหมล่ะ
ชุบเพื่อน
ต้องทำงานหน่อยเนาะ
นาโนไว้อะ
มันล่วงมันล่วงมึงทำมาดีเอ้ยพี่เดระวัง
หลังบ้านหลังบ้าน
ไอ้บอกเพื่อนรีวอลหน่อยบอกเพื่อนรีวอลหน่อยบอกเพื่อนรีวอลหน่อยอะไร
หลัง
พี่โฟยิงหน่อยพี่โฟยิงหน่อยพี่โฟ
เอาศพก่อนเอาศพก่อนเจลลี่คือ
กระสุนหมดไปกระสุนหมดโอ้ข่วยเถอะ
วงนอกมันยังอยู่เลยเอาปืนวงนอกหน่อยจะได้เก็บเยอะ
ไอ้ปืนวงนอกกระสุนหมด
ไอ้เหี้ยยิงไว้ให้ยิงไว้ให้ยาวจัดยาวจัด
มึงเห็นรถกูสีแดงไหมมึงมองรถกูสีแดงอ่ะกูไล่อยู่อ่ะ
กูโดนสามคืนกูโดนสามคืน
เฮ้ยมันต้องการอาคีให้พี่ตีเขานะฮัลโหลได้ยินปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยขออาคีหน่อยดิน้อง
เงินหัวน้ำเงินตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยใครมีอาคีกลางอาคีหน่อยน้องกลางอาคีหน่อย
เจลลี่เจลลี่เจลลี่มาศพเพื่อนตรงนี้หน่อย
เฮ้ยกลางอาคีกูหน่อยน้อง
เจลลี่ตรงนี้ตรงนี้ศพเพื่อน
โดนแล้วนี่กูให้ไปเนี่ย
โดนเหรอโดนเหรอ
มันขับขึ้นไปแล้วยิงกดให้แล้วเพื่อนอยู่
เดินออกแล้วเปลี่ยนปืนได้ปะ
มันล่วงตัวนึงมันล่วงตัวนึง
รถหารถมึงหารถตัวเอง
เอาศพเพื่อนดิเอาศพเพื่อนดิ เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
นี่ผมนะตัวอีกตัวนึงเอามันก่อนยิงไปดิตัวล้างพื้นอ่ะยิงไว้หน่อยเดี๋ยวไล่ที่แปดให้
ไหวอยู่ไหวอยู่ชุบเพื่อนด้วย ไหว
เพื่อนสีแดงมาดิสีแดงมาดิตกเดียวใครวะ
ไปชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
มาสั่งมาเควะ
ยิงอยู่ล้มหมดล้มหมด
ชุบเพื่อนหน่อยรีเพื่อนดิรีเพื่อนดิ
พี่ตีพี่ตีไปพี่ตีออกพี่ตีออกพี่ตี
หน่อยนี่เพื่อนหน่อยมึงเพื่อนหน่อย
ตีลองรถพัง
อูรุตมันหรืออูรุตเรา
ตีโดนดึงศพเรา
กูว่าบางคนอย่าเล่น
เขว
ไหวเล่นอย่าแยกเอาศพไปมั่งไม่ต้องกักแล้วเอาศพไปมั่ง
ลงไปซ้ำนี่มาซ้ำตรงอูรุตคนนึงไงอีกไหมเดี๋ยวหูด้ามมาซ้ำตรงไอ้กูนี่เปลี่ยนไม้
ผู้หญิงเลยผู้หญิงชุบเลยผู้หญิง
กูเอาศพไปมั่งกูเอาฟังกู
มาชนเลยข้างล่างหน่อยดิ
ไปมั่งฟัง
หวยลายสายขยะไอ้เหี้ย
เอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้ง
นาโนผู้หญิงคนจะบุกก่อนนาโน
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดโหลมันจะมาดีข้างล่างได้ยินปะ
ที่ไหนวะ
เอาศพไปมั่งเอาศพไปมั่ง
กูหมดนะกูลงเล่นให้นะ
เลยคืนแล้ว
หลังมาหลังมาตัว
คืนแล้วคืนแล้วเปลี่ยน
มาทิ้งหน่อยศพมาทิ้งหน่อย
ไอ้สัตว์จะปะเดี๋ยวไหนเสียงคำไหนเสียงคำไหนยาเสียงคำไหน
แต่ไม่พูดอ่ะไม่พูดอ่ะ
เอาเราแยกกันอีกแล้ว
ผมเป็นนายผมเป็นนาย
ไม้ออกเลย
ขยะละเพี้ยขยะละเพี้ยไอ้สัส
เสียงหายไปไหนโอ้
ไว้แพ้แล้วไม่เกี่ยวคนนะมึงอ่ะ
มึงชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิ
เสียงหายไปไหน
เพื่อนยังไม่หมด
เอาเลยเอาเลย
ไม่จอไม้ไอ้เหี้ย
มาเพื่อนก่อนมึงเห็นเพื่อนตายป่ะเออชุบเลยชุบเลยน้อง
นี่ไงมึงโดนสอง
เทลไม้ล่ำเทล
กูสกอร์ศูนย์
เอากูรอบ้าเอากูรอบ้าเอากูรอบ้าและเอากูรอไหมแล้วเอากูรอไหม
ไฟกืนนะแหกตาดูบ้างไหม
หวานเจี๊ยบโมเยลอ่ะหวานเจี๊ยบโมเยลอ่ะ
โดนดิ
ทำควยอะไร
โอ้ยเหี้ยเสียงหายไปไหนมึงพูดดิสัตว์ชูพิติดิชูพิติดิชูพิติดิ
พี่ติดิ
ชูพิติหน่อยดิ
ไม่ชุบป่ะ
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
เป็นพระเอกเหรอฮะจะเป็นพระเอกเหรอ
จอเหี้ย
เฮ้ยทำเหี้ยทำเหี้ยไอ้ต่อทำเหี้ยอะไรมึงว่าคาโบได้ยี่กระจอกคุยกูเอาไปยี่ติดน้อย
เอาดิไหมเอาดิ
ทำเหี้ยอะไรไม่ทำเหี้ยอะไรสัตว์มึงทำเหี้ย
เฮ้ยมึงบอกน้องๆขึ้นรถก่อนบอกน้องๆขึ้นรถก่อนรถจะล้มรถจะล้ม
เดก่อนแล้วโนว่ะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถก่อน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 
ได้แล้วเพื่อนปิดมีดได้แล้ว
โอ้ยเฮียรถลบไอ้สัส
ไอเดวิ่งมาที่เดิมเลยเดสองตัว
เข้ามา
ตำรวจเข้ามาได้ไงอ่ะ
เอ้ยอันนี้ใครกลางอาคีวะ
มาหน้าผม
ไม่มันเข้ามาเนี่ย
ไม่ตำรวจเข้ามาเรื่องอะไรอ่ะ
เรียกข้างล่างหน่อยเรียกข้างล่างหน่อยข้างล่างหน่อยข้างล่างหน่อย
ไม่มันกลางอาคีได้เหรอวะสองรอบอ่ะ
บ้านมีนะที่เดิมเลยเด
อันนี้ของใครกลางของเราหรือของมันกลางอ่ะ อ๋อรอบแรกมันกลางใช่ไหมโอเคโอเค
อาคีมันบั๊กเนี่ยมันยิงอยู่ อาคีมันไม่ขึ้นอ่ะเต้
มันรีมันหมดเลย
ไม่ครบชั่วโมงเปล่า
ไอ้ตอนรอมันมั่วที่อะไรอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลมันชุบตรงเนินมันชุบตรงเนินหมดเลยมันชุบตรงเนินหมดเลยตำรวจตำรวจวงฮาคีฮัลโหล
ไม่เห็นฮาคีหรอตลอ
นี่จะเพิ่งเล่นได้ปะ
ไปน้อง
หมดแล้ว
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดคุยกันคุยกันคุยกันเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนมัน
เฮ้ยฮัลโหลไอ้เหี้ยเอ้ยตำรวจทำไฟเสียว่ะไอ้เหี้ยโอ้ย
ไฟไม่เป็นไรค่อยๆเอาผม
เฮ้ยขันหน่อยดิตรงเนินนะขันหน่อยดิขันหน่อยดิ
ถนนดินอ่ะฮัลโหลเพื่อนโดนถนนดินลงมาช่วยหน่อยดิ
ถนนดินข้างล่างอ่ะมาดิ
ดินข้างล่างข้างล่างลงมาเล่นข้างล่างหน่อย
เฮ้ยเพื่อนมันมาเต็มเลยเพื่อนมันถนนดินอ่ะ
ถนนดินมีตำรวจ
หมดเลยแค่ตลอโอ้โหมันดีหมดเลยอ่ะ
ตลอโอ้แม่งยิงให้แม่งชุบไอ้เหี้ยควย
ไปสู้เว้ยสู้เว้ย
ระวังเนินระวังเนิน
ตลอดมันยิงกูไปไอพี่ติกูยิงตรงพี่ติมึงพี่ติโดนซ้ำ
กระสุนกูหมดนะ
มันมารีข้างบนตัวนึงมันมารีข้างบนตัวนึง
พอนะปืนสี่ต้องถือแล้วนะฮัลโหล
อีซีตกอีซีตกอี
joseph ตาย joseph ตาย joseph ตายไอเด joseph ตาย joseph ตายยิงแล้วยิงแล้วชู joseph ก่อน
มารีตรงบ้านข้างบนนะมารีตรงบ้านข้างบนมารีตรงบ้านข้างบน
พี่แดมผมอยู่ยังไม่ตายมึงอย่าไปรับตำรวจดิมาเรียนจบก่อนมาข้ามเรียนจบก่อนเพื่อนตายตรงบ้านเห็นไหมเพื่อนนอนอยู่อ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อะไรนะ
ชุบกันก่อน
มึงชุบกันก่อนเฮ้ย
กูไม่ตีใจเย็นดิ
ชุบเลยชุบเลยน้องชุบเลย
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบอยู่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 
ปากดีอ่ะสัตว์ ปากดีเลยมึงยึด
พี่ตีมันอยู่ตรงข้างหน้าบ้านอ่ะ
เลยพี่ซ้ำเลย
โง่ โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ ไอ้โง่ เอามีปากมีเสียง เป็นไรอ่ะ ข้างอะไรอ่ะ ข้างอะไรอ่ะ ข้างอะไรอ่ะไอ้หนุ่มข้างอะไรอ่ะ
คุยเด็ก
ฮัลโหลเฮียวันนี้ไม่อกหักเหรอเฮีย
ไม่เอ้ยออกได้น้อง
ใครลั่นใส่พี่
ข้างไรหนุ่มข้างไรหนุ่มข้างไรตาย
ข้างเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเดี๋ยวก็แพ้ได้ควาย
ออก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 
ตีพี่ตีขึ้นมาพี่ตีพี่ตีพี่ตีเอารถพี่ตี
กูอยากเล่นสัตว์กูอยากเล่นกูอยากเล่นกูอยากเล่น
เอากูไปพาก่อนพากูไปพาก่อนนะ
ในพุ่มในพุ่มเนี่ยในพุ่มเนี่ยมึงไปกดเลยมึงกดอุ้มเลย
เอาศพมากองนี้เอาศพมากองนี้ศพมากองนี้ ศพมากองนี้ เอาพาน้องไปพาพี่ไปพาดิ กูอยากเล่นไงกูอยากเล่นกูอยากเล่น <coughs> อยากเล่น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 ไม่ใช่อะไรหรอก รถพี่อยู่เหี้ยแล้ว รถกูมันลบไปแล้ว โหลรีวอร์ดิรีวอร์ดิรีวอร์ดิมาพาวรถ
โหลเพื่อน
พี่มีใครพาพวกผมไปเอารถหน่อยได้ไหม
ได้ทยอยไป
สองศพเนี่ยศพเหลือเนี่ย
ศพเต็มเลยเพื่อนบนหลังคา
กูอยู่อ่ะ
มากำลังกลับไปกำลังไป มีห่อไหมน้อง มีห่อไหมมีห่อไหม
ใครจะไปใครจะไปมานี่มานี่มานี่ใครจะไปใครจะไป
เพื่อนเราเพื่อนขอเราเลย
ไอเบสไอบาสว่าเบาเสียงไหมดิ
เดี๋ยวกูหยิบห่อไปเผื่อได้
เปาไว้เปาไว้เปา
โอ้ยเหี้ย
พาน้องไป พารถก่อนได้ไหม
ได้
โอเคโอเค
เอาศพกองกันไหมกัน
ใครมีรถอ่ะพาเพื่อนไปพาหน่อย ทำเวลาหน่อย
เรากลางบิกไฟไม่ได้นะพี่ตอนนั้น
เออไม่ต้องการแล้ว
ไฟฟ้าทั้งสองกูไปอ่ะ
พี่ผมว่าเราอ่ะควรชุบมันคนนึงเว้ยแล้วเล่นยื้อเวลา
โทษ
เพราะว่าถ้ามันยังไม่หมดอ่ะตำรวจไม่ได้
ไม่ถ้าไม่ห่อตำรวจไม่เข้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ถ้าหมอมาขอแล้วตำรวจมาเข้าได้พี่
พี่ต้องบอกไฟไม่จบอ่ะ
เฮ้ยใครเอาไฟฟ้าสองตรงที่ไฟไปอ่ะ
อยู่นี่
ไม่มึงต้องชุบมันกลางถนนเขาจะบ้าแล้วก็เอามาต่อยมันจนกว่าเราจะมาครบอ่ะ
ชุบแล้วก็ยิงกดไว้อะพี่แล้วก็ซ้ำอ่ะซ้ำแบบไม่ตาย
เออใช่ห้าม
นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ มาลงได้เร็วชุบเนี่ยตัวนี้นะตัวนี้นะ
มาเอาไปไกลศพเดียวไปไกลศพเออบนถนนนู้นอ่ะ
มีใครยังไม่มีรถไหมตอนนี้มีใครยังไม่มีรถ
ผม
ใครยังไม่มีรถ
อันนี้มันนี่
พี่ตีเพิ่งพี่ตีรอเล่นนู่นพี่
กูไม่มีห่อว่ะ
เดี๋ยวไปเราไปเอาไฟกลาง
เอาไฟฟ้ากูกลับ
มาตรงถนนหน่อยได้ยินกูไหมพอแล้ว
มาตรงถนนเนี่ยเดี๋ยวชุบ
เฮ้ยหยุดพูดดิมึงมากลางถนนมาเล่นตรงเพื่อน เอาปืนยิงกดมันรอเพื่อนเรามาครบเครื่องห่อได้ยินไหม ถ้ามึงฆ่ามันหมดแล้วตอนนี้
ใครไม่มีรถขึ้นมาขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเด็ก
นั่นเลยเว้ย
ถ้าหมอมาบอกว่ายังไม่จบไฟ
รถไฟฟ้า
มันยังไม่เรียกตำรวจเลยถ้ายังไม่จบไฟอ่ะ
ถ้ายังไม่มีรถบ้างยังไม่มีนีออนใครไปส่งหน่อย
ยังมีรถบ้างยังมีรถบ้าง
พี่มีใครไม่มีห่อไหมเดี๋ยวผมเอาไปให้
ไปรับเพื่อนกันหน่อย
ใครไม่มีห่อไหมเดี๋ยวเอาไปให้
เต็มหอมละ
ได้
เอ้กลางไฟมันด่าพังเลยไว้อย่า
อย่าเพิ่งห่อนะกูขออย่าเพิ่งห่อกูขอยืนด่ามันสัก5 นาทีก่อน
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนอย่าเพิ่ง
กูขอยืนด่ามันสัก5 นาทีนะแล้วเราค่อยห่อ
พี่เจอการได้ไหมเดี๋ยวพี่เดียว
ไปพารถใครจะขึ้นรถไปพารถเร็วเลย
ยังไม่มีใครไม่มีไหมพูดหน่อยเว้ย
แสดงว่าไม่มี
ครบนะ
การได้ไหมเดี๋ยวพี่เจอการได้ไหมกำลังไปกำลังไป ด่าสองคน
คดีอุ่มคืออะไร
กำลังไป
คดีอุ่มมันมีคดีอุ่ม
อุ้มศพแล้วทำร้ายเจ้าหน้าที่
กูเห็นชื่อน้องกูด้วยวินโล
เป็นคนเหนือเนี่ยตลอด
หรอไอ้แค่นั้น
น้องมาวิน
ข้ามเลยก็ได้นะไอ้หนึ่งคนที่ชุบมา ไปข้ามเลยแล้วเพื่อนเราก็ไปถือ
พระเอกหนังเกาหลีหรือเปล่าเนี่ยนั่งอยู่น่ะ เหรอครับ
มีตุงห่อขอเพื่อน
ๆเอ้ยกูว่าตำรวจมันจะมาแล้วกูว่าเราต้องรีบ เดี๋ยวกูขออนุญาตสักคนหนึ่งนะครับ
พี่ตีไอ้หัวขาไอ้หัวขาปากดีไอ้หัวขา
เอ้ยกูไม่สนใจหรอกใครจะปากดีกูสนใจสาวๆน่ารักน่ารัก
โอ้ยพวกผู้ชายมึงเอากูบ้านพวกขยะเหรอ
เออ
กูรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลยสัตว์เดี๋ยวกูโผล่เข้าไปแบบ
คนนี้น่าจะสวยที่สุดละแป๊บนึงนะ
เพื่อนยื้อหมอให้อยู่เข้าใจไหมมึงรีบมาถือศพคามือ มันด่ามึงจอดด่างไม่ได้มึงเข้าใจไหม กลางไปแล้วปืนยิงมัน
แยกสองกองกันเลยป่ะ
ไปพอแล้วไปเอาศพคามือครับเพื่อนเอาถุงห่อมา
โอ้กำลังไปนะพี่กำลังไปของ
มาเร็ว
สวัสดีครับ
ๆเอาปืนยิงมันได้ปืนก่อนก็ได้ตัวเดียวอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับสุดสวย พี่ขออุ้มหนูได้ไหมครับ โอ้ไอ้เหี้ยเมินเมินแบบนี้แหละกูชอบไอ้สัตว์
พี่เมมคนนี้เหรอ
ขอห่อหน่อยดิ
ขึ้นมาถือส้มหน่อย
อะไรนะ
ขอห่อหน่อย
พี่ตีด้วยนะ
เออเอาห่อมาดิเอาห่อมาดิ
เมื่อกี้ย้ำ
เลข876
รออย่าเพิ่งห่อนะกูขอยืนด่ามันสัก5 นาทีได้ป่ะ
เอ้ยไม่ต้องหรอกเทวไอเอาห่อให้กูดิ876
เฮ้ยใครมีห่อใครมีห่อห่อหน่อย
มีห่อเปล่า876ขอห่อหน่อยดิ
พี่ตีมาพี่ตีมาอะไรพี่
876
มึงยี่กากเว้ยยี่กาก
พี่ตีบอกห่อแล้วก็เลยห่อเลย
ออกไปดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเพื่อนเราห่อแล้วเพื่อนเราห่อแล้วเพื่อนเราห่อแล้วออกเลยออกเลย
4 4 6 4 4 6 4 4
เฮ้ยไม่
6 4 4 6 4 4
ไล่เดี๋ยวให้ไล่ห่อไล่ห่อ
พี่ไล่ห่อเลย
สองไอเทล
มึงให้พี่เทียวห่อดีไล่ห่อไปเลยห่อไปเลย
ไปเลยไปเลยออกเลยออกเลยออกเลย ตรงนี้ศพหนึ่งเนี่ยน้อง ห่อออกเลยน้องห่อออกเลย ซิมบ้ามันจะแพ้สกอตจริงหรือวะ
ผมถือห่ออยู่ผมเข้าไปซื้อของในสภาได้ไหมเนี่ย
ซีโฟซีโฟน้องออกเลยซีโฟ
พุ่งทิ้งอ่ะแล้วก็ ไอ้กูว่าขับประกาศผิดจริงนะเว้ยจริงปะ
อะไรไอ้เหี้ย
เราห่อให้แล้วเอาศพไป หรือเปล่าเขาเปลี่ยนหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันหลอนมันหลอนออกหมดยังออกหมดยังออกหมดยังเฮ้ยแยกย้ายกันทั่วทุกสารทิศเลยเว้ยอย่าลืมซ่อมเคสกันด้วยนะเว้ยคนว่างอ่ะ
ไม่มีว่างไหมพี่ศพว่างไหมศพว่างไหม
ศพว่างครับผมมีเวลาคุกมาเอาหน่อยครับอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงบ้านเกิดเราเลย
อยู่บ้านเกิดทิ้งศพให้
ถ้าตรงตายอ่ะ
หาอะไรอยู่เลยเว้ย
เข้าไปซื้อของ
มาค่ายทหารได้ไหมมาค่ายทหาร
ได้ค่ายทหารนะโอเคโอเคกำลังไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟังนะไม่ต้องขับตามถนนนะมึงจอดแช่เลยตำรวจมาหรือฮอมาค่อยๆขยับ
สะพานเหล็กอะพี่
เฮ้ยกลับมาที่คันสีขาวกลับมาดิเดี๋ยวกูช่วย
ไปแล้วให้ไปเอาศพตรงนั้น
โลเราเยอะขึ้นมาเขาดีมั้ย
ไม่มันตามมึงว่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูไล่ตัดยางแม่งดีกว่าวะ
กำลังไปกำลังไปสะพานเหล็กละ
ชิบหายเจอหมอ
เฮ้ยเฮียแม่งดูโดนมันยิงเฮ้ยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงมันให้หน่อยยิงกดไว้หน่อยยิงกดไว้ยิงกดไว้ เฮ้ยกูขึ้นไปด้วยกูขึ้นไปด้วยน้อง ยิงมันดิเฮ้ยเฮ้ยมันหน้าสะพานเหล็กหน่อยยิงมันหน่อยยิงมันหน่อยยิงมันหน่อย
เฮ้ยมาสะพานเหล็กหน่อยมาสะพานเหล็กหน่อย
ใครมือว่างไปหน่อยใครมือว่างไปหน่อย
ยิงมันดิยิงมันดิยิงมันดิ ไปยิงมันดิบ้ามันก่อนยิงมันก่อน เฮ้ยมึงมายิงมึงก่อนตำรวจให้หน่อย
ใครมือว่างไป
เฮ้ยเฮ้ยศพขึ้นรถแล้วเฮ้ย
ยังไม่ขึ้นครับ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ศพขึ้นรถแล้วไอ้หนุ่มเอ้ยกู โอเลเปล่าโอเลเปล่า โอเลไหมโอเลไหม
แทนแล้วแทนแล้ว
โอเคน่ารักมาก ศพมันขึ้นรถแล้วจริงๆเมื่อกี้อย่ายิงยางดิเฮ้ยเอาโอ้ กูจะรั่วบอกเพื่อนดิเฮ้ยเอาน้องเอ้ย เฮ้ยศพมันขึ้นรถแล้วไอ้เฮียเทคสองไม่ใช่หรอ cancel ดิไอ้หนุ่ม
เขาบอกไอเนี่ยเขาบอกจับเลยอะครับ
อ่ะแล้วแต่แล้วกันกูจะรั่วว่ะ
แต่เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้มันเปิดประตูไง
ศพมันอยู่บนรถแล้วครับ เอางี้แลกกันด้วยใบดีกว่าถ้าผมโกหกผมโดนใบ มา เรียกนายกลงเลย report เลยมา
ฮัลโหลครับเคส
อ่ะเดี๋ยวทับ report แป๊บ
เขาบอกว่าเขาเอาศพขึ้นรถ
มา ทับ report ให้หน่อย ทับ report ให้หน่อยครับทับ report ให้หน่อยครับเรียกนายกให้หน่อยครับ ทับ report ให้หน่อยทับ report ให้หน่อยเดี๋ยวผมเอาโอเล่เขาดู
เอาครับเดี๋ยวหัวใหญ่มาครับ
หัวใหญ่เฮียอะไรอ่ะ
ตามจริงมันนั่งบนรถแล้วมันจะแย่งศพไม่ได้ครับตูดจะไม่ถึงเบาะหรือเปล่า
นี่ดูนะครับดูนะ เดี๋ยวผมรอให้นายกมาดีกว่าครับ
เย็น
ตูดไม่ถึงบอกไอ้เฮียแล้วเอาคนดูมึงดู มึงดูจอกูนะ ดูนะแม่ภาพช้านะครับ ภาพช้าชัดๆนะครับผมนะดูนะ
นี่เหรอ
ดูภาพช้านะเด็กๆอันนี้เดี๋ยวกู slow
ใช่ไหมใช่ครับพี่ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าห่อแล้วถ้าสมมติขึ้นรถยังไม่เสร็จ 100% มันสามารถดึงศพได้เล่นตามสคริปต์ประเทศ
ดูนะ
เรื่อง report นะพี่แต่เราเขา
เนี่ย
report มา
ได้ยินไหม
มึงดู
report ประเทศเอ้ยมันเป็น
มึงดูเลยอ่ะ
ไปเลยคนอื่นไปเลย
เนี่ยกูนั่งแล้วไอ้เหี้ยแค่มันยังไม่สตาร์ทเครื่องเว้ยตูดถึงเบาะแล้วเนี่ย
ได้ยินไหม ไปเลยไปเลยคนอื่นไปเลย
มันไม่ถึงยังไงวะฮัลโหล
ได้ยินไหม
มันไม่ถึงยังไงวะ ได้ยิน แต่ว่าพี่ไม่ได้โกหกนะพี่ขึ้นรถแล้วจริงๆนะเมื่อกี้
มันยึดตามสคริปต์ประเทศถ้ายังดึงได้แสดงว่าไม่ได้ขึ้นรถ 100% อ่ะ
โอเคไม่เป็นไร เขาส่งไฮมาเขารู้นี่ว่าพี่ไม่เถียงไฮ
อันนี้มันเล่นตามสคริปต์ประเทศนายกหรืออะไรวิธีการเล่นเราตกลงกันแล้วอ่ะ เจอแล้วนะ
อืม
Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Girl, your love's in vain. Now you feel ashamed. Girl, you told me no because I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again. Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place.